พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ามาจ้ะ เสียบอีกแล้ว ยำหมูมะนาว เฮ็ดเองพี่น้องจ๋าเมื่อเช้านี้เฮ็ดถามลูกเน่นว่าอยากสันอิหยังลูกเป็นพิเศษ อืมแต่ว่าบ่ให้สันดิบค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเฮ็ดสุกให้ ผักเบิ่งพี่น้องผักเอ้ย มาเบิดโคกละผัก อืม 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 บ่ขม อืมต้องใจเป็นกระดิน พี่น้อง อืมไม่ถือว่าขมจำนี่ อืม พี่น้องจ๋า มา ชีวิตเขาต้องสู้ เราต้องกินเพื่อสู้ อืมอืม อืม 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 ปลูกเองพี่น้อง อืม มักหลาย บอกมาละ พี่น้องเอ้ย ไอ้ประท่านได้กินข้าวมากินน้ำตาสุภาพรเด้อพี่น้อง อืม ลูกข้าวปลูกเอง อืม อืมสะอ่อน ไม่ได้ว่าตัวเลยพี่น้อง มันไม่มีรสชาติขม แซ่บหลาย อืม ลางคนก็สิว่าข่อยตัว อาจจะเกี่ยวกับดิน เพราะบางหม่องที่ปลูกมันสิขมขม อืม อันนี้ อืม กินได้สบายสบาย อืม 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 อืม
โอ้แซ่บหลาย
อืม
แม่ขนมปังภายในตู้ ขนมปังภายในตู้
เราเล็กเอามากกับแบ่งกันก็น้อง
เบิดเลย
อืม อืม ใบ ใบหูเสือ อย่างนี้เลยจ้าทุกคน ใส่อันนี้ไป ใส่มะระไปพร้อม อืม อืม ครับ หลาย อืม คนมักกินผักคือเข้าใจเนาะ อืม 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 ปลูกเองพี่น้อง อืม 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 ฝากเป็นกำลังใจสาวสุพรรณเด้อพี่น้อง ฝากชมคลิปฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์จ้า บ๊ายบาย